อยากให้เราทำสีอื่นเพิ่มนะครับ เราสามารถทำให้ได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ ไผ่โตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับช่องโตโยต้าชัวร์อุบลนะครับ แล้วก็แฟนเพจโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานี วันนี้ไผ่มีนี่เลยนะครับรถสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ เข้ามาใหม่เลยนะครับโตโยต้ารีโวเดี๋ยวจะพามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรถ เดิมของเคอรี่นะ มีตู้มีสีสัน อันนี้ให้ลูกค้าเห็นคือรถสดๆเลยนะครับ รถสดๆเรายังไม่ได้เก็บสียังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะซื้อไปแล้วนะครับ แล้วก็อยากให้เราทำสีอื่นเพิ่มนะครับ เราสามารถทำให้ได้นะครับ องค์ประกอบโดยรวมภายนอกอันนี้ครับ ขอย้ำนะครับ คลิปนี้นี่คือรถสดๆเรายังไม่ได้เก็บสียังไม่ได้เก็บงานเลยครับ มาแบบไหนแบบนั้นเลยนะครับ ยางนะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับ นี่ยางยังใหม่ยางปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ ลูกค้า ยางปีใหม่เลยนะครับ ครับสำหรับรีโวตัวนี้นะครับ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อย อ่า สอง สองพัน สิบหก นะครับพูดผิดนะฮะ สองพันสิบหก เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ องค์ประกอบได้อ่าภายในโดยรวมนะครับถือว่าสดมากนะครับ ตัวนี้เป็น ห้าเกียร์นะครับ รถเป็นกระจกมือหมุนนะครับ ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ไมล์คันนี้อยู่ สี่หมื่น กิโลนะครับ มาฟังเสียงรถกันเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับองค์ประกอบโดยรวมข้างหลังนะครับ จะเป็นตู้แห้งนะครับ สูง ประมาณนะครับสองเมตรสิบได้มาตรฐานของเคอรี่นะครับ สามารถใส่ของนะครับ หรือว่าเอาไปวิ่งงานเอาไปวิ่งตู้แห้ง หรือเอาไปรับงานในอ องค์กรนะครับ ใน บริษัทขนส่งได้เลยนะครับ หรือถ้าลูกค้า ไปรับงานที่ไม่ใช่ของเคอรี่นะครับ เป็นต้องการสีอื่น แจ้งไผ่ได้นะครับ เราทำสีให้ได้นะครับ ขอแค่เข้ามาคุยมาทำสัญญากันก่อนนะครับ ครับสำหรับ Toyota Revo คันนี้นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบหก นะครับ สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบหก ฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องค้ำฟรีดาวน์ไม่ต้องค้ำผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาท ประกันเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลนะครับ แถมเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศนะครับ รถเสียรถ ตรงไหนนะครับ ทั่วประเทศโทรหาได้เลยให้ หนึ่ง ปีนะครับ หรือว่า ห้าหมื่น กิโลนะครับ อย่าลืมฝากช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่อง Toyota ชัวร์อุบลราชธานี แล้วก็แฟนเพจอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวไผ่จะ ให้ดูว่ารถรุ่นนี้เข้ามาเยอะแค่ไหนนะครับ อย่าลืมนะครับฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาดูก็โทรเบอร์โทรตามข้างล่างนี้ได้นะครับโทรหาไผ่ได้นะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ต้องขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ